กับจังหวัดพิจิตรครับ เปิดค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำพิจิตร To be number one camp รุ่นที่ 6 ครับ ปั้นแกนนำคนรุ่นใหม่ ให้มีทักษะชีวิตห่างไกลจากยาเสพติดครับ พาคุณผู้ชมนะครับไปกันที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้าจังหวัดพิจิตรนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรว่าที่ร้อยตรีขันชัยทันทิมานะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรก็เป็นประธานในการเปิดค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำพิจิตร To be number one on camp รุ่นที่ 6 โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิจิตรครับในฐานะเลขานุการโครงการ To be number one จังหวัดพิจิตรได้จัดขึ้นมานะครับเพื่อพัฒนาศักยภาพสมาชิกของแกนนำ To be number one ทุกอำเภอ ให้มีทักษะการอยู่ร่วมกัน มีแนวทางปรับทุกข์เมื่อมีปัญหาและสร้างความสุขโดยการใช้ความถนัด นั่นก็คือดนตรีกีฬาการพัฒนาบุคลิกภาพ การสื่อสาร ตามพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะครับองค์ประธานโครงการในการรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ครับ
โดยกิจกรรมในค่ายค่ะมีทั้งการอบรมและฝึกปฏิบัติจริงรวมทั้งหมด 3 วันค่ะ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 ธันวาคมค่ะ โดยมีวิทยากรจากมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา และสมาชิกชมรม To be Number One ทุกอำเภอร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะบรรยากาศค่ะก็จะเป็นไปด้วยความสนุกสนานนั่นเองค่ะ